มัดครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC สุภูสุขคนครับ วันนี้เรามามัดข้าว มัดเขาบ่หลายหรอกครับร้อยก็ไร มัดแต่วันนี่ ผู้เดียว ฝากไปถึง เจ๊ ไฝทองยองใหญ่ วัดไฟไร้กังวลคนประหยัด ไม่ได้ย้ำกู้เขาคือว่ามากู้ซอยแน่ บัดย้ำท้ายคลิปคือท้ายดีแท้ บัดย้ำเกี่ยวเขาท่าน ท่อกับบ่ท่อมา ทักกับบ่ทักมาเสย ปานหมาตด บัดน้ำท้ายคลิปว่าสันลาจังสันลาจังสี่มาถ่ายคลิปให้แม่เนี่ย คนสิว่าเบิ่งคนสิว่าเบิ่ง ย่างเกี่ยวเขาคือว่ามาซอยเนี่ย เห็นบ่นี่เขายากส่ำใดนี่ มันเมื่อยส่ำใดฮู้จักบ่นี่ ฮะ ฝากไว้ถึง FC ทั้งหลาย คันผู้ใดบ่มีเวียกก็มากู้เขาซอยเนี่ย สิสีมืออื่นเด้อนี่ มืออื่นคือขอสำนักงานแล้วนี่ จะได้สิท่านนี่ คุณน่ะหน้าปลาไหลดอกคุณ ลอยก็ไล่นี่ละ นุ่น ทั้งอ้อย อ้อยกะไรเขากะไร หาผู้ที่เฮ็ดซอยกับบ่มี มือโปมันเหรอ ยามนั้นถ้าเบิ่งแต่คลิปเฮา ผู้เพิ่นติดตามก็ได้ ยามเกี่ยวเขาคือว่าไม่เกี่ยวซอยนะบุนี่ มันใส่รถเกี่ยวบ่ได้นี่หญ้ามันหลายนี่แต่หญ้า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 เห็นมัน มีแต่หญ้าเลย ใส่รถเกี่ยวบ่ได้กินเขาเลยนี่ โอ้ยผม เกี่ยวจะเกี่ยวแบบไรเว้ย เกี่ยวเป็นฟันกับบ่เฮ็ด จักว่ามันมัดยากบ่ มาแต่ตี 5พุ่นเด้นี่ เดี๋ยวนี้5 โมงแลงแล้ว ท่านแล้วอยู่ ยังอยู่ร้อยกว่านี่ล่ะ เมื่อย โอ้ยมันจะหยะ มัดรถ มันจะของหรอกว่าแม่นของผู้อื่นหรอก โอ้ย ออนแดด พอแล้ว